ค่ะท่านผู้ชมคะมื้อนี้ออกพื้นที่ก็เลยมาแวะ ไหว้ปู่เนาะค่ะเนาะ อันที่เห็นใหม่ก็คือเพิ่นเฮ็ดอ่างปลาข้างๆเนาะค่ะเนาะปลาคาร์ฟแม่นบ่ค่ะ
จ้าแม่น
อื
ถ้ามีอันผู้ละมีเงินมีผู้ละจังสิได้ไปบูชาองค์ปู่ใหญ่
ม ปลาคาร์ฟ อันนั้นเพิ่นเฮ็ดระบบน้ำหมุนเวียนบ่
จ้าแม่น
อ๋อ
น้ำมนต์ ไหลวน
โอ้ เออเฮ็ดดีเนาะ
เพิ่นเฮ็ดระบบแสงอาทิตย์นี่มันหันล้นทิ่มหนูว่าอันเดี๋ยวสิได้เจาะระบบไว้ร่วมมันบ่ทันมันไหล้บ่ทันมันใส่สองอย่างพลังสองอัน
โอ ค่ะ จ้า เอาท่านผู้ชมค่ะมี
มื้อนั้นน้อง
ผู้มาขอหยังบ่
มื้อนั้นน้องมาจากอเมริกา
อืม
ไปพ้อไม้เท้าปู่ ว่าเอาไม้เท้าปู่อันมาในเด้อเอื้อย
อืม
อยู่โกบักพร้าวอยู่บ่อน้ำมันเป็นไม้เท้าของปู่ที่เพิ่นบอก อันก็เลยเอามาล้างแล้วก็มาสรงเพิ่นมาสรงน้ำหอมให้ปู่มื้อนั้น
โอ
อันนั้นเพิ่นเลยว่าให้ขอเลข
้
ในไม้เท้า
บ่
แม่นถ้าผู้โชคถ้าผู้ใดมาไหว้ปู่ให้เบิ่งเลขโลดอยู่ในไม้เท้า
มีผู้เห็นหรอบ่
กับมีอยู่ที่อาจารย์ย่างเข้าไปเบิ่งเข้าไป
เอาท่านผู้ชมค่ะ
เพราะว่าน้องผู้หญิงเพิ่น
เพิ่นว่า
มาจากอัน
ขอเลขอยู่ในไม้เฒ่าปู่ เนาะ
มื้อนั้นแม่อาจารย์มาเห็นว่าอันนั้นห้อยเพิ่นขึ้นน่ะ
อยู่ไส
อยู่นี่ นี่เกี่ยวงวดว่าหันแม่อาจารย์มึงเนี่ยโอ้ยแต่เสียดายให้
ไส เอาโทรมาถามอยู่เนาะบ่ว่าจังใด
นี่แหม พ่อมาถามกันดิแม่พากันเบิ่งรูป นี่เบิ่งรูปเพิ่นขึ้นนี่มื้อนั้นฝนตกตกนี่เพิ่นขึ้นมานี่ละอาจารย์เกี่ยวมานี่ละเพิ่นก็เกี่ยวมานี่แล้วก็เกี่ยวมานี่แม่นี่อาจารย์ห้อยห้อยยังมีห้อยอยู่แล้วเพิ่นก็ล้ง
โอ
นี่
ที่
เด็ห้อยเกี่ยวของเพิ่นเป็นเลข9เลข6เลข0ก็ได้เด้
เอามันคือบ่ค่อยเห็น
ต้องมาพากันอันนี้ไหมนี่เพิ่นเกี่ยวมานี่เพิ่นก็เกี่ยวมานี่
บ่ค่อยเห็น
มันมืดของหนูมันมืด นี่มื้อนั้นพากันเบิ่งสั่นพ่อใหญ่คงเดชก็มาเบิ่ง
อืม
ก็บ่ผู้ท่วงว่า 9กับ 0กับ6กับ0ก็บ่ว่าแม่อาจารย์มึงแน่
โอ้ยมันมืด อืม
อันละเพิ่นเกี่ยวเป็นทางไงสั่นเป็นห้อยของเพิ่นเลยดิ ห้อยเป็นเครื่องหมายคูณน้อยๆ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 บ่ฮู้ห้อยอีหยังฝนตกมื้อนั้นแห้งแห้งยามมื้อคืน
อืม อ๋อ
ตื่นมื้อเช้ามาเป็นห้อยนี่แม่อาจารย์เพิ่นเกี่ยวมานี่ยังเล็บอยู่
คือเลขหกเนาะ
แม่นเพิ่นเฮ็ด
คือเลขหกคือเลขเก้า
คือเลข 9นี่
อ๋อ
เพิ่นเกี่ยวมานี่เห็นบ่นี่ห้อยเพิ่นเกี่ยวมานี่แล้วก็เกี่ยวมานี่แล้วก็ล
จ้าจ้า อ
งไปนั่นเลยื
ม
นี่ห้อยเพิ่นมา นี่มานี่แล้วก็มาเกี่ยวนี่
อืม
แล้วก็มาเกี่ยวนี่นี่มาเกี่ยวนี่แล้วก็ลงไปนั่นลงไปนั่น
อืมอืม
ไปสุดอยู่นั่นน่ะ
อ
ถ้ากันมาเบิ่งอยู่มื้อนั้นก็บ่มีผู้ใดว่านี่9เลข 6เลข 0 มันอยากให้ว่าซั่นแต่ว่าพวกหนูเอาบ่เป็น
ื ม โอ้ยเลข เออ แม่นเลขเก้าเลขหกเลขศูนย์โอ้
ลูกก็ว่าเป็นห้อยเพิ่นดิอาจารย์
เอาอยู่ไม่เท่าปู่สิให้ตัวใดน้ออยู่ไม่เท่านี่
อาจารย์เบิ่งดู
อยู่ไม่เท่าตัวใดน้อ แต่ว่าเห็นตอนนี้761
นี่น้องเพิ่นมาจุดแม่อาจารย์
แม่นบ่ท่านผู้ชมคะ ได้ตัวใด
นี่ได้672
จุดมือใดนี่จุดมือใด
เพิ่นว่าจุดมือเพิ่นมาขอไม่เท่าล่ะ
โอ
อันเพิ่นละว่านะให้เอื้อยอันให้เอื้อยโพดโลดเด้อว่าซั่นอันถ้าผู้ใดอยากมาสร้างบารมีนำปู่เพิ่นสิได้อันนี้แม่นแม่น
้ 672ท่านผู้ชมค่ะ
ซื้อเบิ่งแหน่ถ้ามันออกมาแลง
เห็นอยู่
ถ้าแม่นเลขลาว
คือจังมืดแท้
ของหนูมันอยากเป็นอันจักให้เขาเจ้าใส่อันใส่ฟิล์มใหม่มันน่ะเป็นหมื่นๆไหม มันเป็นน้ำแต่ว่าเฮ็ดความแจ้งเต็มแล้วดิ
เต็มแล้วบ่
แม่น
โอ้
มันเป็นน้ำฟิล์มบ่
เต็มแล้วเนาะ ใช่ล่ะ
แต่ว่าอาจารย์ทายอยู่อันนี้เขาเจ้าก็เห็นเป็นตัวเดียวกันอยู่เด้มื้อนั้นหนูให้ลองให้อัน เมียผู้ที่ปั้นรูปพญานาคหันเบิ่งเพิ่นว่าคือ72นี่ล่ะแม่ว่าซั่น
อืม อืม
เบิ่งอยู่ไม้เท้าเนาะ
อืม เอาท่านผู้ชมค่ะ672 672นะคะ
เพิ่นว่า
อันนี้ทูบเนาะ
แม่น
เดี๋ยวไปเมืองอยู่ไม่เท่า ไม่เท่า
เพิ่นว่าให้คนเบิ่งโลดแม่เชื่อว่าซั่นมาให้กอดหนูแม่นคือนี่แม่ อาจารย์นี่แม่ นี่แม่ นี่แม่ผู้นี่แม่เพิ่นมาจากอเมริกาเพิ่นไปสร้างของเพิ่นไปสร้างบันไดให้ปู่อันนั้นศรีสัตตานาคราชอยู่เดี๋ยวนี้
อืม
แม่นนี่คนนี้ เพิ่นมาเห็นไม้เท้าปู่เพิ่นละให้เอามาอันล่างมาผัดให้เอามาส่ง
อืม
เดี๋ยวเบิ่งใหม่ก่อนมันก็มืดแท้ฮะ
มันบ่ค่อยชัดเนาะ
แม่น มันเป็นน้ำโทรศัพท์บ่จังได
บ่ค่อยชัด เอามึงอยู่ไม้เท้าก่อนค่ะท่านผู้ชมค่ะ
แม่นอันกล้องอาจารย์เบิ่งเลยค่ะมีผู้เห็น
เอามึงอยู่ไม้เท้าทุกคนว่าอยู่ในไม้เท้านี่ล่ะเอาซั่น
แม่นเพิ่นบอกผู้น้องผู้นั้น
เอ่ อ
เพิ่นไปน้ำพาจนเป็นสายบุญแล้วเพิ่นเป็นสายบุญแล้วผู้นั้นืเห็นเมืองบางบดแล้ว
อ ม อันนี้สิเห็นเป็น761อันนี้สิเห็นเป็น761ข้างบน ข้างบนเป็นหาอย่างเนาะบัดนี้ เอาท่านผู้ชมมึงเอาเด้อ
เพราะว่าอาจารย์หนูเห็นเลขหาอยู่ดิ ตอนล่าง
อยู่เทิงๆนี่มันสิเป็นเลขห้า
เห็นเป็นหาอยู่
หาหยังท่อนละ แต่ข้างล่างนี่761เอาตาดีได้ตาใบเสีย <laughs>
ไปเฮ็ดสว่าง
761นะคะท่านผู้ชมค่ะ แต่ว่าตัวนี้เป็นเลขหาของย่องเนาะ5262บ่ อ๋อ ออกพื้นที่ก็เลยมาแวะไหว้ปู่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก็เลยไม่เห็นไม้เท้าปู่ ไม้เท้าปู่เพิ่นว่าเพิ่นสิบอกเลขอยู่ในไม้เท้า ตัวเลขที่เห็นคือ761นะคะ ตอนนี้นี่ค่ะ761ข้างบนนี่เลขหาเห็นชัดยิบเย่ข้างใต้จะเป็นหยัง โอ้ยหอมดอกไม้ นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาท่านผู้ชมตัดสินใจเอานะคะ ตัวเลขที่เห็นอยู่ ไม้เท้า เลี้ยวไปจังซี่ก็เห็นชัดๆนี่เห็นบ่761เลี้ยวด้วยตาเปล่านี่ว่าเป็น 761
แม่นแม่น
ด้วยตาเปล่านี่ว่าเป็น 761แมนแมน
นี่บ่อาจารย์นี่บ่ 7นี่6เนาะนี่
1จ้ะ แต่ว่าข้างบนน่ะเห็นเป็นเลข 5ข้างบนน่ะเห็นเป็นเลข5นั่นเลข5ตัวนี้
เป็นเดียวกันบ่
บ่มีข้างนี่ ลองปีนกลับมาแต่ว่าตรงนี้เป็นเลข5ก็เลขหยังนี่ จะเป็นเลขหยังแต่ว่าตัวนั้นเห็นชัด761น่ะเห็นชัด
แม่นแม่นเพิ่นทายไปอยู่ที่เพิ่นซื้อลอตเตอรี่อยู่ เพิ่นซื้อลอตเตอรี่อยู่อันนั้นน้อง เพิ่นซื้อลอตเตอรี่โอนมาให้เอื้อยเบิ่งอยู่
761น่ะเห็นชัด761น่ะเห็นชัดเอาท่านผู้ชมคะตัดสินใจเอา ตัดสินใจเอานะคะ จุดธูปไหว้ปู่ซะก่อนนะคะ ขอให้ปู่ให้โชคให้ลาภ FC ทุกท่านทุกคนเด้อค่ะ
แต่ว่าเพิ่นหันได้ 762 เพิ่นได้762บ่
แต่ว่าเห็นคักๆคือ761เห็นชัดๆคือ761เลย